ว้าว ว้าว งงไปหมด
ไปไปลงก่อนจะมาฝาก
五块一斤，五块一斤，五块一斤了。
快来买，快来买香草莓，四块四块一斤，两斤二十。快来买，快来买香草莓，四块四块一斤，两斤二十。快来买，快来买香草莓，四块四块一斤，两斤二十。
นี่มัน
快来买，快来买香草莓，四块四块一斤，两斤二十。快来买，快来买香草莓，四块四块一斤，两斤二十。
อันนี้เนื้อมันนิ่มเลย โหกระทะใหญ่ตะกร้าใหญ่กว่าเมื่อคืนอีกมั้ง
多少？
สิบหยวนเองไปไปเดินเดินไปรู้ไหมอ่าห้าสิบบาทอันนั้นก็สิบหยวน
哎呀，松花丝儿，炒花丝儿。
โอ้เย้กินขึ้นช่ายยีขิงหกหยวนยีไอ้ผักนี่เอาไว้ใส่กับเพิ่มพะโล้ป่ะ
ไม่ค่ะ
专治咳嗽、咽炎、气管炎、嗓子不舒服。凡是有慢性咽炎、气管炎、嗓子疼、嗓子干、
我们是啥子？
那这两个还是。
ยีมันมีทำฟันปลอมเยอะเลยนะ
来个印度糕。
อยากจะลองกินแป้งไหมแป้งแปะที่แบบข้างล่าง ข้างล่างเขาเป็นในนี่ นี่ เนี่ยลองกินดูไหม ลองดูไหม นี่ เอาป่ะ แป้งห่อไส้หมูเนี่ย แป้งห่อไส้หมูค่ะ
เปลือกแข็ง
อันอย่างเงี้ยมันก็เป็นพวกชาวบ้านพวกอะไรเงี้ยมาขายเอง ก็จะถูกหน่อยไปดูดิ เป็นไง ที่นี่ทำฟันปลอมเยอะมากเลยเนี่ยทำกันตรงนี้เลยที่ถนนเลย ไก่อะ
我这家，我这家。
ไม่มา เดี๋ยวเขาพักก่อนเดี๋ยวเขามา อันนี้ห้าหยวนเหรอไม่เอา อันนี้สี่สิบหยวน
คืออะไรไม่รู้
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ไม่เอา เนี่ยส้มแม่ หกหยวน อันนี้ครึ่งโลห้าหยวน
เอเอ็มมัน
ขายที่กระจาด มะม่วงมะม่วงเจ็ดหยวน เอากล้องนะ เอาว่าพวกเก่งใจอะไรไม่ แพงเหมือนกันนะ โอ้แม่ดูเห็ดดิสวยๆเลยนะเห็ดฟางเห็ด สั่นก้อยสั่นก้อย
มึงมีหม้อมึงเลือกเขาหรอก
ไม่เอาจะกินอะไรสั่นก้อยเหลียงเจียน
เลย
โลโลละสิบแปดบาทเอง อุ้ยเห็ดแชมปิญอง
สวยมาก
สวย
ไอ้นี่ทำเหมือนกับคนญี่ปุ่น
เออ เอาไหนเอาไหมไม่
ไม่เอา
อ่ะไป แม่สาลี่โลครึ่งห้าสิบบาท
ไม่อร่อย
เหรอ
นี่สามหยวน อันนี้ที่ใช้ซื้ออ่ะ
อ่านั่นสามหยวนสิบห้าบาท
อันนั้นอันนั้นสอง สองหยวน ลองชิมดูเนื้อมัน เอามา
纯天的，也可以说，那个买双味的。
品种不一样，品种不一样，那个甜些，
哎，是刚刚都是一样的价吗？不可能的。
那个甜些，那个是鹅肝儿，鹅肝儿甜。
แม่อย่า เอาเอาเอา
โอ้โหส้มเยอะแยะ ขายเมืองจีนตายแน่เลย เอากรรไกรมาตัดกิ่งออกเลย
นี่เชอรี่ ครึ่งโลครึ่งอันนั้นก็ครึ่งโลสามสิบห้าหยวนครึ่งโลร้อยกว่าบาท เอาป่ะกินไม่เป็น ต้องให้กางกางเกงในไหม เออ เมื่อกี้ร้านนู้นถูกกว่าอีกแต่ว่าอันนี้มันเหมือนล้างแล้ว
เออ สวย
มันสองจุดแปดหยวน สิบสิบกว่าบาทอะเกือบสิบห้าบาท อันนี้สองหยวนครึ่ง ดูเป็นหมู หมูอยู่โน่นริมนู้น
ไม่ที่สุกแล้วอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเก่าห้าเนี่ย
อันนี้หยวนเดียว
เก่าห้าเนี่ยที่กูหา หาซองมันอ่ะอย่าไปปลูกอ่ะ
เก่าห้า
แต่ต้องเย็นเออ กินไม่กินสับๆไม่ช่างมัน พวกนี้ก็กินไม่เป็น
หยวนเดียว ไหนเก่าไหมสามหยวนครึ่ง
ซื้อไปมันมันไม่ร่วนอ่ะหมวย
เหรอ
เดี๋ยวเนี้ย
ไป สามหยวนเองสวยๆเลยนะ
สดของสด
เออ
แบบนี้เป็นของสดหมด
อร่อยเพราะกินแล้วมันซ่าๆอะไรก็ไม่รู้
อยากปลูกอะไร
ฮะ
อยากปลูกอะไร
เนี่ยมันเขาก็มีบักซองไว้ให้ดู จะปลูกอะไร ถั่วฝักยาว ไม่ทัน
ไปแล้วไง ดูแล้วเหรอ
เออ มา เย้
เสร็จแล้วเหรอ
เออแม่ว่าบุกเข้าไปอยู่ข้างใน
ไม่ได้อะไร 老鼠走过当场死。一分零六秒，幺二零工作。
เนี่ยที่มันบอกเก่าฮะเก่าฮะเลย
血压的礼品，止血压
หามาหามาเนี่ย
免费测血压的礼品，止血压子，免费测血压的。
来嘛，更好的啊，来点上嘛。
เออ แม่ แม่ ปลาท่องโก ปลาท่องโก ปลาท่องโกเอาเปล่า ปลาท่องโกเอาหรือเปล่า
เขาไปซื้อกล้วยกับมันแล้วไง